สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องน้ำกันละกันผมสลับวันนี้ครับอยู่กับซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งอีกแล้วเช่นเคยกันละกันพี่น้องครับผมสำหรับวันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกแล้วพี่น้องครับผมสำหรับวันนี้มาฟังกันเลยพี่น้องครับก่อนอื่นครับพี่น้องครับไก่นุ่มกันละกันพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะพี่น้องครับ อย่าลืมกันละกันพี่น้อง สวัสดีครับมีเคล็ดลับดีๆครับ สำหรับไก่พี่น้องครับผมท่านใดพี่น้องครับผมเลี้ยงมาดีๆเลี้ยงมาดีเลยครับพี่น้องครับเลี้ยงมาดีออกกำลังกายสม่ำเสมอครับหน้าแดงสมบูรณ์ดีพี่น้องครับผม ซึ่งเกิดจากประสบการณ์จริงพี่น้องครับผมได้ซึ่งผมได้เอาไปออกการออกงานพี่น้องครับ ซึ่งเลี้ยงหน้าแดงดีครับเลี้ยงดีมากครับพี่น้องครับผมลุงยงลุงยาครับเต็มที่ครับ แดงสวยงามดี สมบูรณ์ดีครับพี่น้องครับแต่ว่าเวลาเขาออกการออกงานครับพี่น้องครับผม ไก่เขาผิดฟอร์มพี่น้องครับไก่ผิดฟอร์มครับผมนี่คือปัญหา นี่คือปัญหานี่หายากเนี่ยครับพี่น้องไก่ผิดฟอร์มครับ คือบอกคือเก่าพี่น้องครับผมผิดฟอร์มครับ ลักษณะนี่ครับหน้าแดง สมบูรณ์ดีครับพี่น้องครับ แต่ว่าข้างในครับผม ข้างในอาจจะป่วยในครับผมเนาะอาจจะป่วยในแต่ว่าบ่แสดงอาการพี่น้องครับผม ผมพี่น้องต้องสังเกตดีๆครับสำหรับมือใหม่ครับ สังเกตมูลและก็ ขี้ไก่นะครับพี่น้องครับสังเกตเบิ่งดีพี่น้องครับ ว่าสมบูรณ์จริงบ่ครับถึงสีหน้าแดงก็จริงครับพี่น้องครับแต่ว่าไก่เฮาอาจจะบ่ข้างในอาจจะบ่สมบูรณ์ก็ได้ครับพี่น้องครับ ถึงมีอาการครับลนตุบเนาะครับพี่น้องครับลมตุดคือว่าลนตุบบอกบ่คือเก่าครับพี่น้องครับกินโตครับตาบ่จังนะพี่น้องครับผมนี่ผมมีเคล็ดลับดีๆครับซึ่งผมได้ลองมาเรียบร้อยพี่น้องครับผมมันได้ผลดีพี่น้องก็เลยมาบอกกันซะเด้ยานี่ผู้เป็นอย่างไร นี่ ตัวนี้พี่น้องครับอู้ไก่ตื่น ตัวนี้ครับไว้คนเต็บพี่น้องไว้คนเต็บครับผสมน้ำพี่น้องครับผสมน้ำให้ไก่กินพี่น้องครับนี่ เป็นผงนี่พี่น้องผสมน้ำให้ไก่กินครับ3 วันเท่านั้นพี่น้องครับ3 วันครับและตอนนั้นอีกจากประมาณจัก2 วันครับโอ้อีกประมาณอีกจัก5 วันครับพี่น้องครับลองออกการออกงานพี่น้องครับโอ้ยผม สุดจัดประหลัดบอกพี่น้องครับบ่อยากเบาหลายหลายพี่น้องครับต้องไปทดสอบทดลองเบิ่งพี่น้องครับ มีเคล็ดลับดีๆมาบอกมากล่าวกันครับพี่น้องเนาะใจดีใจแล้วบอกต่อกันไปพี่น้องครับได้ผลดีพี่น้องครับ หนุ่มรับจริงครับมีเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ